มาอีกแล้วกับ Vlog one day กับการเป็นครูอนุบาลในเมลเบิร์น ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานการแต่งหน้าเราก็จะแต่งเบาๆนะคะ
กันค่ะ
ทาครีมกันแดด ทา blush แล้วก็ทาลิปแค่นั้นค่ะ ออกเดินทางได้ เพราะว่าถึงแต่งสวยไปก็ซีดกลับมาอยู่ดี ส่วนการทำผมของเรานะคะ ก็จะเก็บขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เปียเป็นหางเดี่ยวไปด้านหลังนะคะ ง่ายมากๆ เราใช้เวลาเตรียมตัวประมาณไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเราต้องขึ้น tram ไปทำงานนะคะ จากในเมลเบิร์นไปก็ประมาณ 30 นาที พอทำงานแป๊บๆๆก็ได้พัก 20 นาทีค่ะ หรือ morning tea เติมกาแฟเข้าเส้นเลือด
เบรก
แล้วก็มาเตรียมของให้เด็กๆสำหรับงาน Mother's Day ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ตัดแบบนี้แล้วก็ให้เด็กแปะมือลงไปเลย
ค่ะ ส่วน
กลางวันก็เหมือนเดิมนะคะ 30 นาที แต่ว่าเราต้องเตรียมข้าวมาเอง แล้วก็ได้เวลากลับบ้าน ช่วงนี้เลิกงานปุ๊บท้องฟ้าก็มืดขึ้น tram เหมือนเดิมค่ะ
แล้ว
แต่ก็ยังไม่หมดวันเราต้องหาห้องใหม่ก็เลยต้องมา inspect ห้องค่ะ แล้วก็แอบมากินข้าวกับหวานใจซะหน่อย วันนี้เรามาทานอาหารกันที่ร้านเกาหลีอร่อยมากๆ ได้เยอะมากๆด้วย อย่างมื้อนี้ก็หมดไปประมาณ 50 ดอลนะคะ หรือประมาณ1,000 บาท